สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีพฤษภในช่วงของครึ่งปีหลังนะคะการพยากรณ์จะมุ่งเน้นดูกลุ่มดาวใหญ่นะคะที่โคจรในช่วงครึ่งปีหลังซึ่งมีด้วยกันสี่ดวงนะคะก็ส่งผลต่อเกณฑ์ดวงชะตาดาวแรกคือดาวพฤหัสดาวที่สองดาวราหูนะคะและดาวที่สามคือดาวพระเสาร์ ดาวที่สี่คือดาวมฤตยูนะคะทั้งสี่ดาวนี้ค่ะสถิตอยู่ในภพเรือน ของชาวราศีพฤษภนะคะก็จะส่งผลด้านการงานนะคะที่โดดเด่นเลยนะคะและก็ นะคะในส่วนของเพื่อนฝูงนะคะและรวมถึงนะคะตัวตนนะคะของชาวราศีพฤษภโดยตรงนะคะได้รับอิทธิพลดาวพฤหัสเลยนะคะและดาวราหูเนี่ยส่งผลด้านเพื่อนฝูงสังคมเป้าหมายนะคะดาวพระเสาร์ส่งผลด้านของการงานสถานะนะการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่นะคะส่วนดาวมฤตยูจะเกี่ยวข้องนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันฉับพลันกระแสใหม่ นะคะกระแสใหม่โลกใหม่อะไรใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะคะกับตัวคุณเองเลยนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงนะคะฉะนั้นนะคะก็มีทั้งสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้และเราควบคุมได้นะคะก็คือตัวเราเองนะคะนี่คือสี่ดาวใหญ่ๆที่นะคะเกี่ยวข้องกับเกณฑ์ครึ่งปีหลังนะคะฉะนั้นเรารู้ไว้ก่อนเราไม่ประมาทนะคะอะไรเกิดขึ้นเราก็แค่มีสติค่ะมันเปลี่ยนแปลงเพราะองค์กรที่เราทำสถานการณ์โลกภายนอกเราควบคุมไม่ได้ค่ะแต่ตัวเราเองจิตใจเรานะคะเราควบคุมได้เราก็แค่มีสตินะคะเวลามันเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการงานโดดเด่นนะคะว่าเรื่องของการเงินการงานจะเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ในช่วงของครึ่งปีหลังนะคะก็ค่อนข้างจะได้รับมอบหมาย นะคะให้นะคะให้คุณรับผิดชอบมากขึ้นโดยเฉพาะหากคุณเป็นลูกจ้างนะคะหรือทำงานประจำในช่วงครึ่งปีหลังอาจจะมีงานได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้รับผิดชอบมากขึ้นหรืออาจจะพิสูจน์ผลงานในตัวคุณในสายงานนะคะเนื่องจากการงานหรือองค์กรที่คุณทำจะมีเกมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะการขยับ อ่าการอ่าเฝ้าดูสังเกตการทำงานของคุณนั่นเองนะคะนี่คือเรื่องของการงานที่โดดเด่นที่ได้รับอิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะก็ส่งผลนะคะโดยภาพรวมเรื่องของการงานยังถือว่าดีอยู่ยังมีความมั่นคงผู้ใหญ่ยังสนับสนุนนะคะในหน้าที่การงานอยู่ฉะนั้นค่ะข้อดีชาวขอข้อดีของดาวพระเสาร์จะขยันอดทนอืดเนี่ยทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักแต่ข้อเสียดาวพระเสาร์คือคิดมากความกังวลสำหรับใครเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายได้รับอิทธิพลราหูฉะนั้นงานค่ะ นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ ถ้าค้าขายทำธุรกิจลองศึกษาเทคโนโลยีนะคะ เรื่อง เอ ไอ ออนไลน์ โซเชียลมีเดียอะไรใหม่ๆ เอามาปรับมา มาใช้กับการงานจะโดดเด่น เพราะราหูจะเหมาะเกี่ยวกับนะคะ อะไรใหม่ๆ ออนไลน์ โซเชียลมีเดีย สิ่งที่อยู่เบื้องหลังนะคะ เพราะราหูจะหมายถึงนะคะ อ่า สิ่งที่นะคะ อยู่เบื้องหลังสิ่งสิ่งที่แอบปิดบังซ่อนเร้นนะ งานออนไลน์โซเชียลมีเดียพวกนี้ราหูหมดเลยนะคะ การงาน อ่า การเมืองเห็นไหม ช่วงที่ผ่านมา การเมืองร้อนระอุเลย ก็อิทธิพลมาจากราหู เพราะราหูจะเกี่ยวข้องกับการเมืองด้วยนะคะ ก็สังเกตดูนะคะ ราหูย้ายมีปัญหาเรื่องการเมืองเลยนะคะ ในประเทศไทยเรานะคะ ถ้าทั่วโลกนะคะ ราหูก็เกี่ยวข้องกับการเมืองเช่นเดียวกัน เพราะราหูเนี่ยมันส่งผลมา สองสาม ปีแล้วค่ะ ฉะนั้นเรื่องของราหูนะจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงสังคมนะแรงกดดันนะการทำงานร่วมกันนั่นเองนะคะ ถ้าด้านลบๆราหูก็ต้องระวังเพื่อนฝูงไม่ดีนะ สิ่งที่นะคะ อ่า สิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออย่าเชื่อใจคนง่ายนะคะ และก็ระมัดระวังการหลอกลวงหรือการนะคะชวนไปทำอะไรแปลกๆ เช่นนะบอกเรารวยง่ายรวยไว พวกนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะราหูจะเกี่ยวข้องกิเลสตัณหาหรือ หลอกลวงด้วยนะคะ ด้านมืดของราหูนั่นเองนะคะ ก็ต้องระมัดระวัง แต่ถ้าด้านดีของราหูอาชีพที่เหมาะคืองานคอนเทนต์งานออนไลน์ การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เอามาใช้นี่คือด้านดีของราหู ถ้าเราเป็นคนที่นะคะระมัดระวังอยู่แล้วอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายราหูก็ไม่ต้องไปกังวลค่ะนะศีลธรรมคุณธรรมจะปกป้องคุ้มครองเราเองค่ะนะคะอ่ะนี่ก็คือด้านดีและด้านต้องระมัดระวังของราหูฉะนั้นนะคะสรุปภาพรวมนะคะด้านราหูนะคะก็นะคะอ่ะถ้าด้านงานนะคะก็งานออนไลน์โดดเด่น ถ้าด้านไม่ดีอ่าก็ระวังแค่นั้นเองนะคะระวังนะอย่าใจร้อนอย่าเชื่อคนง่ายมาดูดาวพฤหัสที่อยู่ในลัคนาของชาวราศีพฤษภนะคะนะคะช่วงช่วงนี้ก็ยังอยู่อยู่จนถึงเดือนกันยาจะโยกเข้าภพเรือนอ่านะคะดาวราจะโยกเข้านะคะภพเรือนการเงินค่ะนะคะส่งผลด้านอะไรในช่วงเดือนนี้เดือนกรกฎาคมสิงหา นะคะช่วง ช่วงนะคะช่วงเดือนนี้นะคะตั้งแต่ราอ่าดาวพฤหัสโยกย้ายเข้าเนี่ยส่งผลด้านสติปัญญาความรู้ความสามารถการพัฒนาตนเองค่ะเพราะดาวพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้การพัฒนาการสนใจด้านจิตวิญญาณธรรมะไปสังเกตดูคุณจะสนใจธรรมะมากขึ้นสนใจฟังธรรมะมากขึ้นเมื่อก่อนอาจจะไม่เคยสนใจเลยเอ๊ะเดี๋ยวนี้เริ่มสนใจมากขึ้นอิทธิพลดาวพฤหัสค่ะด้านดีของดาวพฤหัสนะคะและ นอกจากนี้สนใจการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยค่ะ นี่คือข้อดีของดาวพฤหัส เพราะดาวพฤหัสจะเป็นดาวแห่งปัญญาความรู้การเติบโตด้านจิตวิญญาณ และก็ดาวแห่งโอกาสด้วยค่ะ ฉะนั้นช่วงนี้เป็นจังหวะดีที่คุณจะขอพรนะ สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิค่ะ อธิษฐานจิตค่ะ แล้วก็ฝึกสติพัฒนาจิตวิญญาณ เพราะจะทำให้คุณตื่นรู้เกิดปัญญาไวค่ะนะ นี่คือด้านดีของดาวพฤหัส ฉะนั้นด้านดีๆจะเกิดขึ้นเมื่อเราเติบโตด้านจิตวิญญาณ พัฒนาจิตวิญญาณ ชีวิตการงานชีวิตทางโลกก็จะดีตามด้านจิตวิญญาณค่ะ นี่คือเรื่องดีๆของอิทธิพลดาวพฤหัสที่โยกเข้าลัคนา หลังจากนั้นดาวพฤหัสแต่เดือนกันยาปลายเดือนเป็นต้นไปโยกเข้านะคะภพเรือนการเงินค่ะ ฉะนั้นจะมีโอกาสใหม่ช่องใหม่ๆรายได้การเงินจะเข้ามานะคะ ในช่วงของครึ่งปีหลัง โอกาสดีๆการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะ การปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นการเปลี่ยนดวงชะตาครั้งใหญ่ของชาวราศีพฤษภด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงของครึ่งปีหลังค่ะ มาดูดาว สุดท้ายเป็นดาวใหญ่อีกหนึ่งดาวคือดาวมฤตยูจะสังเกตทั่วโลกเลยมีเรื่องสงครามภาษี สงครามการเงินนะคะ สง สงครามสิ่งเหล่านี้ก็เกี่ยวกับดาวมฤตยู เพราะดาวมฤตยูเกี่ยวกับการเงิน ถ้าเป็นเรื่องของดวงเมืองเขาเรียกว่านะคะ ดวงการคลังดวงนะคะ เกี่ยวกับ การเงินการธนาคารค่ะ ภาษีต่างๆค่ะนะคะ นี่คือเรื่องระดับโลกค่ะ มฤตยูเป็นดาวแห่งการเงินดาวแห่งการคลังและยังเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน เป็นดาวแห่งเทคโนโลยีกระแสใหม่ๆด้วยนะคะ โลกใหม่ ถ้าเป็นด้านอุปนิสัยก็คือสนใจการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ การพัฒนาตนเอง ข้อเสียของดาวมฤตยูเนื่องจากดาวมฤตยูนะคะ เป็นดาวแห่งการทำลาย ข้อเสียของมันเลยเบื่อง่าย เบื่อหน่ายง่าย เพราะเป็นดาวที่ออกห่างจากโลกบางทีก็ นะออกห่างจากผู้คนสังคมดาวมฤตยูก็ถือว่าเป็นดาวด้านจิตวิญญาณอย่างหนึ่ง เป็นดาวด้านจิตวิญญาณในแง่ของหลักโหราศาสตร์ด้วยนะคะ ฉะนั้นค่ะนะคะ นะคะ บางทีค่ะ คุณจะสนใจด้านตัวตนนะ สนใจด้านจิตวิญญาณมากขึ้น นิเวกออกมาอยู่ในโลกส่วนตัวมากขึ้น เพราะอะไรนะคะ บางทีเบื่อสังคมเบื่อผู้คนนั่นเอง นี่คือจุดที่ถ้าเกิดทำงานอยู่ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในในเรื่องของงาน แต่ถ้าเป็นนะคะ เราบวชอยู่เราฝึกจิตวิญญาณ เข้าใจจิตวิญญาณก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ นี่คือสี่ดาวหลักๆค่ะนะคะ มีทั้งจุดดีและก็จุดอ่อนของดาว มาดูสรุปภาพรวมงานเงินธุรกิจการค้าการขายนะคะ การลงทุนนะคะ รวมถึงการเรียนรายได้การเงินและความรักความสัมพันธ์สุขภาพกันค่ะ มาดูเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องของการงาน ชาวราศีพฤษภในพฤษภนะ ครึ่งปีหลัง จะถูกนะคะทดสอบความอดทน ทดสอบความรับผิดชอบนะคะค่อนข้างเยอะอยู่นะคะได้รับอิทธิพลนะอิทธิพลมาจากดาวพระเสาร์ค่ะเพราะดาวพระเสาร์จะเกี่ยวข้องกับความขยันความอดทนการรับผิดชอบการนะคะเคร่งเครียดนะคุณอาจจะเครียดในการทำงานน้อยในช่วงครึ่งปีหลังนะเอาจริงเอาจังนะข้อดีดีข้อดีของดาวพระเสาร์เอาจริงเอาจังทำให้งานนั้นสำเร็จบรรลุเป้าหมายผู้หลักผู้ใหญ่รักแต่ข้อเสียมันอาจจะอืดจนเกินไปไม่ค่อยพักผ่อนนะคะพักผ่อนน้อยเครียดจนเกินไปนี่คือข้อเสียก็ส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพบางทีไม่ค่อยได้พักผ่อนนั่นเองยังไงก็แล้วแต่ต้องดูแลดูแลตัวเองบ้างนะคะในช่วงของครึ่งปีหลังอย่าหักโหมกับงานอย่าเครียดจนเกินไปนะคะฉะนั้นใครทำงานประจำใครทำงานเป็นลูกจ้างจะได้รับมอบหมายจากงานมีบททดสอบจากเจ้านายผู้ประกอบการเพราะเป็นช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะในองค์กรการงานของคุณเขาก็จะมีบททดสอบมอบหมายงานอะไรให้กับคุณมากมายเพื่อดูผลงานของคุณนั่นเองนะคะฉะนั้นเตรียมตัวรับทั้งจิตใจและความรู้ความสามารถค่ะสำหรับใครเป็นนักธุรกิจในช่วงของครึ่งปีหลังเป็นเรื่องของการเรียนรู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ธุรกิจของคุณค่ะอย่าอยู่เฉยค่ะเพราะดาวพฤหัส นะโยกเข้าลัคนาของคุณโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาฉะนั้นอย่าลืมคว้าโอกาสหาช่องทางใหม่ๆให้กับธุรกิจของคุณเรียนรู้สิ่งใหม่ๆใครเป็นนักลงทุนมีจังหวะดีโอกาสเข้ามาให้กับคุณมีโอกาสลงทุนทำกำไรได้ได้รับผลตอบแทนค่ะฉะนั้นเรื่องของการงานธุรกิจการลงทุนรวมถึงการเรียนมีโอกาสดีนะเรียนรู้แล้วประสบความสำเร็จในระยะยาวการลงทุนธุรกิจการค้ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศไปเรียนต่อต่างประเทศด้วยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะนะใครเป็นพ่อค้าแม่ขาย นะคะออนไลน์มีโอกาสประสบความสำเร็จมีลูกค้ามากขึ้นจังหวะดีๆได้รับอิทธิพลทั้งดาวพระเสาร์ และดาวราหูค่ะข่าวดีเดือนสิงหาตุลาจะมีโอกาสดีๆช่องทางใหม่ๆทำให้ธุรกิจการค้าการ นะการงานคุณขยายเติบโตนะที่โดดเด่นคือเดือนสิงหาจนถึงเดือนตุลาคมสำหรับการเงินรายได้การใช้จ่ายมีแนวโน้มนะคะรายได้พุ่งแรงนะคะมีนะคะรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทางได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูฉะนั้นจะมีรายได้แบบไม่คาดฝันเข้ามาด้วยรายได้พิเศษไงรายได้ช่องทางใหม่ๆโอกาสดีๆนะคะรายได้จะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้การพัฒนาตนเองด้วยนะคะนั่นหมายความว่าอย่าอยู่เฉยเพราะมันจะมาจากน้ำพักน้ำแรงหรือสิ่งที่คุณลงแรงลงทุนไว้ในอดีตแล้วส่งผลกำไรผลตอบแทนให้กับคุณนั่นเองนะคะฉะนั้นดาว นะคะที่เกื้อหนุนคือดาวพฤหัสดาวมฤตยูค่ะ ดาวราหูนะคะให้รายได้ผ่านโซเชียลมีเดียออนไลน์นักคอนเทนต์งานเสริมงานขาย นะคะรวมถึงครูโค้ชอาจารย์ค่ะรายได้จะเข้ามาในกลุ่มเหล่านี้โดดเด่นนะคะอ่าและก็สิ่งหนึ่งก็ต้องวางแผนด้วยคือรายจ่ายนะคะฉะนั้นก็ต้องมีวินัยบริหารจัดการทางการเงินด้วยเพราะก็มีเกณฑ์การจ่ายออกไม่คาดคิดด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นให้วางแผนด้านการเงินไว้ค่ะรายจ่ายที่โดดเด่นเลยนะคะที่จะจ่ายออกคือกันยาตุลาฉะนั้นรัดเข็มขัดไว้มีระบบมีระเบียบในเรื่องการใช้จ่ายค่ะ ถ้าเรามีสติมีวินัยในการใช้จ่ายเราก็จะไม่มีปัญหาตามมาเคล็ดลับนะคะด้านหลักโหราศาสตร์นะคะใครเป็นนักลงทุนนะนะคะหรือนักเก็งกำไรนะคะเพราะมีเกณฑ์นะคะที่คุณจะทำกำไรด้วยอ่าทำกำไรได้ด้วยนะคะฉะนั้นก็อย่าเร่งรีบนะคะวางแผนมีระบบมีระเบียบอย่ารีบลงทุนนะคะใหญ่จนเกินตัวตรวจทานนะคะหาข้อเสนอหรือตรวจนะคะข้อมูลดีๆอย่าใจร้อนค่ะแล้วคุณจะได้ลาภได้ผลกำไรค่ะมาดูด้านความรักคู่ครองความสัมพันธ์สำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักจากกลุ่มเพื่อนการเดินทางสื่อออนไลน์คนที่เข้ามาอาจจะแปลกไม่เหมือนใครมีนะคะมีมุมมองลึกลับมีแนวคิดนะคะสายจิตวิญญาณจะเข้ามาแบบนี้นะคะความรักนะคะในครึ่งปีหลังค่อยๆเรียนรู้อย่าใจร้อนนะคะเพราะยังได้รับอิทธิพลดาวมฤตยูนะคะยังไม่แน่ไม่นอนและก็ดาวราหูด้วยฉะนั้นก็รักตัวเองไว้ก่อนค่อยๆเรียนรู้พัฒนากันไปค่ะสำหรับคนมีคู่หรือแต่งงานแล้วค่ะช่วงนี้ค่ะความรักมันอาจจะนะคะได้รับอิทธิพลมาในเรื่องของการงานด้วยบางทีคุณอาจจะเครียดจากการงานมากไปแล้วเอาเรื่องนั้นกลับไปที่บ้านก็ไปตึงต่อที่บ้านฉะนั้นก็ต้องแยกให้ออกโลกนะคะโลกของงานกับโลกของครอบครัวโลกของส่วนตัวให้ออกค่ะอย่าไปเครียดต่อที่บ้านค่ะไม่งั้นจะส่งผลต่อความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ค่ะสิ่งฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออย่าเครียดจนเกินไปนะคะและก็อย่ามีอัตตาจนเกินไปกับคู่ครองการคิดมากการกังวลนะคะอ่าก็วิธีแก้นะคิดบวกนะหมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธิชวนคู่ครองไปทำบุญร่วมกันก็จะดีค่ะ นะคะเสริมความรักให้มั่นคงมากขึ้นนะคะและก็ช่วยกันสร้างฐานะเดือนนี้เรื่องของคู่ครองหรือคนที่แต่งงานพื้นฐานภาพรวมยังถือว่าดีอยู่นะคะจะร่วมกันแก้ปัญหาคลี่คลายปัญหาไปได้ในทิศทางที่ดีค่ะ นะคะ จะร่วมกันฝ่าฟันไปได้โดดเด่นเรื่องของครอบครัวนะคะ กันยาพฤศจิกาค่อนข้างดีความสัมพันธ์มั่นคงนะคะ และนะคะการสร้างความสำเร็จในครอบครัวหรือปัญหาต่างๆจะคลี่คลายชัดเจนตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะ ได้รับอิทธิพลมฤตยูดาวพระเสาร์ ฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพเยอะหน่อย เพราะดาวมฤตยูดาวพระเสาร์บางทีมันร้อนมันเครียดจนเกินไปนะคะ ฉะนั้นนะคะก็ส่งผลด้านสุขภาพด้วยนะคะ ก็ต้องหมั่นดูแลทั้งอาหารดูแลทั้งการออกกำลังกายนะคะ รวมถึงการทำสมาธิช่วยลดความเครียดความกังวลได้นะคะ จากสถานการณ์ที่เราอาจจะเจอในที่ทำงานเครียดในที่ทำงานหรือด้านใดก็แล้วแต่นะคะ และจะเกี่ยวข้องกับระบบไหลหมุนเวียนของความดันระบบย่อยกล้ามเนื้ออารมณ์นะคะ แปรปรวนนะคะ จากความเครียดในการทำงานนั่นเองนะคะ ฉะนั้นใครมีอาการเหล่านี้ค่ะ ดูแลตัวเองไปพบคุณหมอค่ะ ออกกำลังกายทำสมาธิจะช่วยลดได้นั่นเองนะคะ สุขภาพใจนะสำคัญนะคะ ก็ต้องหมั่นพักผ่อนให้เยอะๆเลี่ยงความเครียดสะสมค่ะนะคะ ฝึกสมาธิเดินจงกรมทำสมาธิได้หลากหลายรูปแบบก็เลือกในสิ่งที่เราถนัดค่ะ สุดท้ายปิดท้ายด้านจิตวิญญาณนะคะนะคะ หมอดูที่แม่นยำที่สุดคือจิตวิญญาณของเรานะคะ ความสำเร็จในทางโลกก็อยู่ที่จิตวิญญาณเราค่ะ ถ้าเราหมั่นพัฒนาจิตวิญญาณค่ะ ชีวิตเราก็เปลี่ยนมนุษย์ค่ะ เกิดเดือนเดียวกันนะคะ ราศีเดียวกัน แต่ดวงชะตาไม่เหมือนกันค่ะ เพราะอะไร จิตวิญญาณไม่เหมือนกัน บางคนยึดมั่นถือมั่นเครียดง่าย บางคนรู้จักปล่อย บางคนปล่อยวางง่าย บางคนคิดบวก บางคนคิดลบนะคะ นี่แหละคือจิตวิญญาณแต่ละคนไม่เหมือนกัน แม้จะเกิดราศีเดียวกัน ฉะนั้นดวงชะตาจึงไม่เหมือนกัน วันนี้อาจารย์อ่านพยากรณ์เป็นเพียงสถิติ บางคนอาจจะไม่ได้มีเหตุการณ์อย่างที่อาจารย์บอกเลย บางคนอาจจะมีเอามีเอาค่ะ เพราะอะไรจิตวิญญาณไม่เหมือนกัน ถ้าเราเป็นคนที่มีจิตวิญญาณอยู่เหนือดวงชะตา คือควบคุมความคิดอารมณ์ได้กับดวงชะตาคุณก็เปลี่ยนแล้วนะคะ นี่คือหมอดูค่ะ ฉะนั้นครึ่งปีหลังเกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีพฤษภจะสนใจด้านจิตวิญญาณเป็นพิเศษ ฉะนั้นเป็นจังหวะบุญบารมีมันเกื้อหนุนแบบนี้ค่ะ พัฒนาจิตวิญญาณค่ะ ให้มันตื่นรู้ ถ้าเป็นชาวพุทธก็ฝึกให้มันตื่นเลยค่ะ ฝึกสติ ฝึกสมาธิ ฝึกปัญญาให้มันเห็นสัจธรรมในโลกใบนี้เลยนะคะ เพราะเราเกิดมาชาตินี้ค่ะ เราอย่าลืมฝึกจิตวิญญาณเราค่ะ นี่คือปิดท้ายด้านจิตวิญญาณนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันในเรื่องของธรรมะนะคะ บวกกับนะคะ ในเรื่องของนะคะ ดวงชะตาชาวราศีพฤษภนะคะ เพียงเท่านี้นะคะอ่ะ นะคะก็ขอสรุปปิดท้ายอีกสักเล็กน้อยสรุปแล้วงานนะคะมีโอกาสขยายโอกาสใหม่นะคะต้องอดทนนิดนึงการเงินได้รับโอกาสช่องทางใหม่ๆความรักเจอคนที่ถูกใจสุขภาพฟื้นตัวดีขึ้นด้านจิตวิญญาณเดือนนี้ครึ่งปีหลังคุณจะสนใจเป็นพิเศษเป็นจังหวะดีที่จะฝึกเพื่อให้ตื่นรู้กันนี่คือสรุปเนาะนะคะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนก็ขอให้เพื่อนครึ่งปีหลังมีแต่ความเฮงนะประสบความสำเร็จทั้งทางโลกทางจิตวิญญาณสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะสวัสดีค่ะ